มาเปิดไมค์เลยครับ ว่าเปิดเกม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่
ไลฟ์สดแล้วนะว่า
โอ้ไม่ต้องเดินมาก็ได้ฝากตรงเนี้ย
อาจารย์สวัสดีครับ
เจอเจอหน้าพวกนี้ต้องใส่หน้ากาก เข้าหากัน
อาจารย์ครับขอเรียนถามนิดนึงฮะไอ้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหนทำไมต้องแย่งกันขนาดเนี้ย
ตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญเพราะเป็นตำแหน่งที่หนึ่งอันดับแรกที่จะต้องเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้ง แล้วจะเป็น กลไกการเมืองทั้งหมดก็จะเดินต่อไปหลังจากมีประธานสภาเช่นการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นต้น
แล้วแล้วจำเป็นต้อง
แล้วก็ภาระหน้าที่จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ ที่ที่ไปไปพูดกันหรอกมันก็เป็นอย่างที่คุณวันนอร์พูดนั่นแหละ จะไปกำหนดอะไรตามใจชอบไม่ได้ ไม่งั้นสมัยก่อนเขาไม่ยกให้ คุณอุทัยพิมพ์ใจชนสามเสียงเอาไปหรอกถ้าหากว่าชี้เป็นชี้ตายได้มันชี้เป็นชี้ตายอะไรไม่ได้ มันใหญ่ก็คือปกครองบังคับบัญชาข้าราชการในสภานั่นแหละใหญ่ แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีอำนาจที่จะกำหนดวันประชุมสภา ส่วนที่จะบรรจุไม่บรรจุอะไรนั่นนะมันเป็นไปตามข้อบังคับการประชุมสภา
แต่แต่เหมือนกับแบบทั้งคู่เขาจะเอาเอาเป็นมันมันน่าจะมีวาระการเมืองอื่น
มันก็คงมีความหมายอ่าใช่มันคงมีวาระมีวาระกันมันมันมีความหมายในเชิงสัญลักษณ์
แล้วอย่างก้าวไกลถ้าถ้าเขาไม่ได้ประธานสภาเนี่ยเขาก็มองว่าเขาอาจจะกระทบกับเรื่องนายกด้วย
ไม่ทราบตรงนี้ไม่รู้ผมไม่รู้อันนี้อยู่ที่คุณ เอ็ม โอ ยู ตกลงกันยังไงผมไม่ทราบ
แล้วแล้วอย่างเรื่องการกลั่นกรองกฎหมายได้ด้วยครับก็เคยอย่างพวกก้าวไกลก็มองว่าเขามีวาระเด่นของเขาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรเนี่ยแต่ไอ้นั่นใครเป็นประธานมันไม่ได้แปลกประหลาดอะไร
เขาอาจจะมองว่าถ้าถ้าถ้าของเขาได้เป็นอาจจะได้รับการมาพิจารณาในสภาเขาอาจจะดูเรื่องบรรทัดฐานเดิมๆมา
จะได้รับหรือไม่ได้รับมันก็เป็นไปตามข้อบังคับการประชุมสภา มากกว่าจะเป็นดุลพินิจของประธานสภา
ก็คืออย่างอย่างประธานสภาเนี่ยฮะต้องต้องต้องวางตัวเป็นกลางมาจะมาผลักดัน
ใช่ใช่
นโยบายของใครก็ไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
คือต้องลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย
แม้กระทั่งหัวหน้าพรรค
แล้วแล้วตำแหน่งประธานสภานี้ถ้าเป็นแล้วเป็นสี่ปียาวเลยไหมอาจารย์
แบบ
ปรับอะไรยื่น
ไม่เคยมีธรรมเนียมที่จะเอาออกเพราะไม่มี มันมันออกก็ต่อเมื่อหนึ่งตายสองลาออกสามสภาหมดอายุ
แล้ว
ท่านคะจากประวัติศาสตร์นั้นมันมีโอกาสที่จะมีการโหวตเลือกประธานสภา มีการเสนอชื่อมากกว่าหนึ่งชื่อไหมคะ
มีเป็นไปได้โหวตแข่งกัน
โอกาสครั้งนี้ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้มีโอกาสเป็นแบบนั้นไหมคะ
ในประวัติศาสตร์ของไทยส่วนใหญ่จะโหวตแข่งกัน
แข่งแข่งกันหมายถึงว่าแข่ง
แนว
คือหมายว่ามีการเสนอมากกว่าหนึ่งคน
กันฝ่ายค้าน แต่แต่แต่ยังไม่เคยเห็นว่าพรรคอันดับหนึ่งอันดับสองที่อยู่รัฐบาลเดียวกันจะมาโหวตแข่งกันใช่ไหมอาจารย์
เอ่อ แปลกประหลาดถ้าเป็นอย่างนั้น
แต่เป็นไปได้ไหมคะ
ทุกอย่างมันเป็นไปได้ทั้งนั้นในทางการเมือง แต่มันแปลกประหลาด
อืม
ถ้ามันเสนอ อย่างคราวที่แล้วเสนอนายกเนี่ยฝ่ายหนึ่งเสนอธนาธรฝ่ายหนึ่งเสนอพลเอกประยุทธ์ไอ้อย่างนั้นโอเคก็แข่งกันแบบนี้ไง ประธานสภาสมัยก่อนก็ ก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็แข่งกันอย่างนี้เป็นถึงโผล่มาเป็นคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
อาจารย์คิดว่าในฐานะที่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะฮะคิดว่าทั้งสองพรรคนี้เขาจะ ควรจะต้องมีแนวทางให้มันออกไปราบรื่นไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลได้
คงไม่ออกความเห็นนะเป็นเรื่องของเขาเขาเดินหน้ากันจนเซ็น เอ็ม โอ ยู ไอ้ผมก็ ตายใจนึกว่าตกลงกันทุกอย่างจบเรียบร้อย เตรียมเก็บของแล้วเนี่ย
อาจารย์ได้เห็นรายชื่อไหมครับที่ที่จะเป็นชิงตำแหน่งประธานสภาแต่ละพรรค
เขามีออกมา
ก็ก็มีมีหลุดมาเป็นข่าว
ไม่รู้จริงไม่จริงผมไม่ค่อยเชื่อเราส่วนใหญ่หลุดมาทางหน้าหนังสือพิมพ์ผมก็เลยไม่ไม่แน่ใจหรอก
แต่อาจารย์ได้เห็นแล้วมี
ไม่เห็นไม่เคยเห็นไม่ ครับ
อาจารย์ครับขอเรียนถามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเรื่องเรื่องหุ้นสื่อนะฮะอาจารย์ในรัฐธรรมนูญเนี่ยคือมันมันขนาดไหนครับต้องต้องเป็นสื่อที่ดำเนินการอยู่หรือเปล่าหรือแค่ถือหุ้นแล้วก็ แม้จะทำไม่ทำผิดนะฮะอาจารย์
อืมไม่ทราบว่าต่อไปก็อาจจะไม่ถูกก็ เรื่องประเด็นที่ต้องให้ศาลเป็นคนชี้ขาดก็แล้วกัน ในรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้สั้นๆเท่านั้นว่าไม่ถือเขาไม่ได้บอกว่ากี่หุ้น และไม่ได้บอกว่าสื่อ ขนาดไหน เอ่อ operate คือดำเนินการอยู่หรือไม่แต่ว่า ถ้าไปดูคำวินิจฉัยเก่าๆก็อาจจะเห็นทิศทางได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเคยตัดสินเรื่องนี้มาแล้วหลายคดี
อาจารย์ละเอียดกรณีคุณพิธาเนี่ยมันต้องต้องต้องรีบทำให้เสร็จก่อนเลือกนายกบ้างหรือเป็นเรื่องของกกตกับศาลนะครับ
เป็นเรื่องของกกตกับศาล ด่านที่หนึ่งกกตด่านที่สองไปศาลรัฐธรรมนูญ
ถ้ากกตเห็นด้วยก็ไปศาลถ้าไม่เห็นด้วยก็ปัดตกได้
นะ
แล้วศาลต้องไต่สวนฉุกเฉินว่าหรือก็ตามกระบวนการ
ตามปกติครับมันไม่ไม่มีอะไรแปลกประหลาด อย่างคดีคุณแต่ว่าพอศาลรับเรื่องศาลมีสิทธิ์สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้นะ
ถ้าถ้าถ้ารับรองสสแล้ว
อย่างเมื่อเช้าเมื่อคราวคุณธนาธรเขาเลือกนายกกันตอนนั้นน่ะ มัน อยู่ในช่วงเดือน อะไร
เดือนมิถุนา
สิงหากันยาประมาณนั้น
แต่กรณี
แต่ว่าตัดสินออกมาเดือนพฤศจิกา
แต่กรณีนี้คือต้องกกตรับรองเป็นสสก่อน
อ่าใช่
มันจะกระทบกับการเลือกไหมคะห่วงเวลาที่มันจะผลออกมาอย่างเงี้ยค่ะท่านมองว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงเวลาไหน
ไม่ไม่ผมไม่ทราบผมตอบไม่ถูกอันนี้เพราะกกตก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนี่
อืม ถ้าเกิดวันเลือกโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะชื่อของคุณพิธาไม่ผ่านลำดับขั้นตอนมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ก็ตรงนี้อำนาจอยู่ในมือประธานสภาแล้วล่ะว่า อีกเจ็ดวันมาเลือกกันใหม่หรือว่าพรุ่งนี้เลือกใหม่หรือว่าอีกสิบห้าวันเลือกใหม่เพราะฉะนั้นใครเป็นประธานสภาชี้เป็นชี้ตายตรงนี้
อย่างประธานสภาถ้าเห็นว่าการเลือกตั้งทุกวันทุกวันแล้วยังไม่สำเร็จเนี่ยครับสามารถพลิกไปให้
ประธานพลิกไม่ได้มันอยู่ที่
คนเสนอ
พรรคการเมืองที่มีสสเกินยี่สิบห้าคนเป็นคนเสนอ
จะเสนอยติใหม่อะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิด
ประธานได้แต่เพียงกำหนดวันแต่ประธานจะไปพลิกบอกว่าเอ้ยพอแล้วเลิกแล้วไม่เอาแล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เหอะ ประธานไปพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
แต่ว่าสภาต้องอาจจะต้องพลิกเกมเองแล้วก็
ใช่
ถ้าระเบียบไม่ถูกต้องก็
ใช่ แต่นี่สภาพลิกแล้วประธานไม่รับลูกประธานบอกว่ารอไว้อีก เดือนหนึ่งแล้วกันมันก็ต้องทิ้งไปเดือนหนึ่งหรือถ้าประธานรับลูกประธานบอก เอาละเมื่อวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มาใหม่แล้วกัน คุณจะเสนอชื่อเดิมก็ได้แต่พรุ่งนี้มาใหม่
อ๋อ ก้าวไกลก็ถึงอยากได้ครับ
ทุกคนนะอยากได้ทั้งนั้น ทุกพรรค
ชื่อใหม่ก็มีโอกาสเสนอได้ในรอบถัดๆไป
เป็นประธานสภามันเท่ากับเป็นหนึ่งในสามองค์อำนาจเวลาเข้าเฝ้าก็นั่งสามคนเรียงกันประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภายังยังนั่งไม่ได้เลยประธานรัฐสภานายกรัฐมนตรีประธานศาลฎีกา
ถ้าถ้าโหวตรอบที่สองสามารถเสนอชื่อ
ได้ทั้งนั้น
อื่น ทั้งชื่อเดิมและ
ยติ
ชื่อเดิมก็ได้ชื่อใหม่ก็ได้จนกระทั่งทิ้งหมดเปลี่ยนไปเอาวรรคสองคือเสนอคนนอกแม้บอกว่าจะเสนอคนนอก
ชื่ออื่นได้หมด
จะเสนอคนในอีกก็ยังได้
แต่แต่มันต้องเงื่อนไขเสียงรับรองมันต้องเกินห้าร้อย
อ่าใช่ อันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อแสดงให้เห็นว่าเสนอคนเดิมได้ตลอด แต่ทีนี้พอไปถึงตอนตอน ตอนนั้นน่ะไอ้ไอ้ตอนรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้าน่ะถึงจะเสนอคนเดิมมันก็จะเริ่มมีการเสนอคนแข่งแล้วล่ะ
อาจารย์ดูเกมการเมืองขนาดนี้มีมีสิทธิ์เพื่อไทยขึ้นมาแข่งได้ไหม
ไม่ทราบครับ ผมไม่ทราบจริงๆตรงนี้
แสดงว่าการเมืองขณะนี้มีโอกาสที่จะพลิกขั้วอยู่ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าท่านช่วงของนายก
ไม่ทราบ ไม่ทราบ ขอไม่ตอบแล้ว
อาจจะเป็นคนฝ่ายอื่น
อย่าอย่ามาถามทางซีกรัฐบาลเลย ไปถามซีกที่เขาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันดีกว่า ครับ
แสดงว่าอยู่ที่เขาตกลงกัน
เอ้เฟิร์สไอ้ไอ้อัน ในหลวงที่ว่านั่นไม่ได้เจตนาไม่ไม่ได้ต้องการให้ผิด เออ เออ แต่ไม่ได้แปลว่าให้ไปรื้อพิมพ์นะ ทำไมไม่ได้ว่า